สวัสดีทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง BaoLaoUsa วันนี้ก็กำลังสิขับรถออกไปเฮ็ดเวียกนะ มันมื้อนี้เดือนสองวันที่สิบสองตรงกับวันศุกร์สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะกำลังขับรถออกไปอืมสิให้พี่น้องเบิ่งหนทางไปการนะ <laughs> ยามหนาว อยู่รัฐนิวยอร์ก ยู เอส เอ เนาะกำลังสิขับรถออกไปการให้เบิ่งยามหนาวอยู่ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเนาะตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมงไปแล้วอ๋ออ่าเจ้าของเหตุการณ์อยู่บ้านเพราะว่าโควิดนะเหตุการณ์อยู่บ้านบางเทื่อก็เข้าไปเข้าไปอ่าห้องการนะมื้อนี้วันศุกร์เลยเข้าไปห้องการไปเรียกอยู่อยู่ออฟฟิศออกไปตอนสิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs> หน้าที่ก็เหตุการณ์แต่แปดโมงหาสี่โมงครึ่งแปดโมงเช้าหาสี่โมงสี่โมงครึ่งตอนแลงครับพอเหตุการณ์อยู่บ้านเนี่ยเฮ็ดอยู่บ้านเนี่ยแล้วนี่สิเข้าไปห้องการก็เลยสิถ่ายบรรยากาศคนทางไปการให้พี่น้องเบิ่งยามหนาวมันก็มีหิมะเริ่มแคมทางแล้วอันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้คือว่านะมื้อนี้เดือนสองวันที่สิบเอ็ดวันเดือนสองวันที่สิบสองตรงกับวันศุกร์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอยู่รัฐนิวยอร์กเมืองอะนะ BaoLaoUsa อยู่เนาะเมือง Rochester รัฐนิวยอร์กอยู่ในสหรัฐอเมริกากำลังขับรถไปการครับไปการสวยนะสิบเอ็ดโมงสิบเก้าตอนนี้เพราะว่าส่วนหลายมันเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเนาะเพราะย้อนโควิดเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแล้วก็โดนๆสิเข้าไปหาออฟฟิศเทื่อหนึ่งถ้าจำเป็นนะถ้าบ่จำเป็นก็เฮ็ดอยู่บ้านเลยกล้องมันสิสั่นหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเอากล้องตั้งใส่หน้ารถนี่แล้ว อยากให้พี่น้องชมบรรยากาศเนาะทางจากเฮือน BaoLaoUsa ไปหาการ แล้วก็จะให้เบิ่งยามบรรยากาศในยามอ่ายามหนาวมันสิมีหิมะอยู่ข้างทางสีขาวๆหิมะหิมะเป็นน้ำแข็งอ่าก็สิอากาศก็สิหนาวสมควรอยู่เนาะสิบแปดองศาตอนนี้สิบแปดองศาฟาเรนไฮต์เป็นจังไดเนาะทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่ว่าเพราะว่าโรคโควิดเนาะไปไสมาไสก็ยากไผก็อยู่ไผอยู่มันญาติพี่น้องก็บ่ได้ไปหาไผบ่ได้ไปหากันนะ <laughs> ขี้ย้านไผก็ขี้ย้านไปอยู่สหรัฐนี่ก็คนก็ตายหลายแล้วเนาะสี่แสนสิฮอดห้าแสนคนแล้วตายอยู่ในสหรัฐแต่เพิ่นก็รัฐบาลสหรัฐอเมริกามันก็มีโครงการสิพยายามซักยาให้หมดทุกคนให้ได้เนาะซักยากันโรคโควิดเนาะกำลังเริ่มซักอยู่เนาะแต่ว่า BaoLaoUsa ยังบ่ได้ซักเทื่อเพิ่นก็สิเริ่มซักให้คนที่ว่าจำเป็นก่อนนะพวกเหตุการณ์นำแบบโรงหมอบ่เป็นพยาบาลเป็นท่านหมอเหตุการณ์คนเจ็บพวกสำคัญสำคัญที่ว่าเกี่ยวกับเฮ็ดกับคนเจ็บแค่ว่าสิซักให้ก่อนเนาะซักยากันโรคโควิดแต่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็ออกมาแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิพยายามซักให้ไวที่สุดเนาะฮอดเดือนเจ็ดเดือนแปดก็สิเกือบหมดละสิได้ซักได้เกือบหมดประเทศตามโครงการของเพิ่นเว้าจังซั่นเนาะแล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งที่รัฐบาลอเมริกาเพิ่นออกมาเพิ่นก็สิช่วยประชาชนคนในสหรัฐอเมริกานี่นะผู้ใดที่ว่ามีเงื่อนไขอ่าบ่มีเงินหลายไปสมมุติว่าได้ได้อ่านะรายได้ปีหนึ่งเจ็ดสิบห้าพันดอลลาร์สำหรับผู้หนึ่งอะนะได้เจ็ดสิบห้าพันดอลลาร์เนี่ยปีหนึ่งอาจจะได้เงินรับเงินเงินอ่าเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเอง พันสี่ร้อยดอลลาร์เนาะเพิ่นช่วยมาแล้วสองเทื่อเนาะเทื่อทำอิฐได้คนละพันสองเทื่อที่สองได้คนละหกร้อยวันนี้เทื่อที่สามสิให้คนละพันสี่ตามโครงการของรัฐอเมริกามันกำลังเว้ากันอยู่เนาะ อืมมันมีเงื่อนไขที่ว่า income หรือว่ารายได้ของแต่ละคนถ้า รายได้คนหนึ่ง คำว่าผัวเมียนี่นะคันคันผัวเฮ็ดการได้ เจ็ดสิบห้าพันจังซี่ แต่ว่าเมียบ่ได้เฮ็ดการสิก็สิได้ จะได้รับเงินตัวนั้นเงินช่วยเหลือเนาะ พันสี่ร้อย คนละ พันสี่ร้อย แต่ว่า อ่า คันว่าครอบครัวมีสี่คนจังซี่ก็สิได้ ห้าพันหกร้อย จังซี่เนาะ อ่า สมมุติว่าสองผัวเมียเฮ็ดการได้ คนหนึ่ง เจ็ดสิบห้าพัน แสนห้าสิบพันก็สิได้อยู่นะครับ ถ้า ได้หลายกว่าหั้นถ้าได้หลายกว่าหั้นสิบ่ได้แต่ว่าสมมุติว่าสองผัวเมียเฮ็ดการได้เงินแสนหนึ่ง อ่าได้เงินสองแสนจังซี่นะเราสิบ่ได้รับเงินช่วยเหลือจังซี่เนาะ แสนห้าสิบลงมามันได้สองผัวเมียเฮ็ดการ รวมกัน คันกายแสนห้าสิบขึ้นไปได้แต่สิบ่ได้หลายเนาะ คันได้สองแสนขึ้นไปสิบ่ได้เลยเงินช่วยเหลือ เนาะประเทศจังซั่นเนาะในสหรัฐอเมริกา อ๋อ ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะเพราะว่า ยามคับขันและคนที่ว่าต้องการเงินยามนี้นะ ผู้ตกงานบ่ผู้ อ๋อสิได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลพอได้ มาใช้จ่ายเนาะตอนจำเป็นเข้าไป โอ้มันก็สิสั่นหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า คือว่าเราเอารูปตั้งใส่ในข้างหน้าเอาเอาเอาหน้า โทรศัพท์นี่นะตั้งใส่ข้างหน้ารถแล้วครับทางมันสิเต้นเต้นหน่อยนึงมันสิสั่น BaoLaoUsa อยู่แบบนอกเมืองหน่อยหนึ่งเนาะบ่ได้อยู่ในเมือง ทางแบบมันก็สิเป็นมีป่าข้างๆ เออมีเท่านั้นมีอัปเดตมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าพี่น้องได้ ฮู้ว่าโอ้ BaoLaoUsa อยู่จังเนาะซุมื้อนี้บ่ได้เอาวิดีโอเข้ามาใน YouTube ก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปตัวนี้มาให้อัปเดตให้เบิ่ง มาเว้าให้ฟังเรื่องโควิดอยู่ในสหรัฐอเมริกา ผัวเมียเนาะบ่าวเมีย BaoLaoUsa นี่ก็เฮ็ดการอยู่บ้านคือกัน ลูกก็เข้าโรงเรียนก็เข้าโรงเรียนอยู่บ้าน เรียนหนังสือก็สิ เรียนทางออนไลน์ พุ่นละตอนโควิดเบิดค่อยสิกลับไปโรงเรียนใหม่ ลูกลูกสาวลูกสาวลูกชายก็ เดี๋ยวนี้เรียนอยู่บ้าน BaoLaoUsa ก็บ่รู้จักว่ามื้อใดค่อยสิได้กลับไปเฮ็ดการอยู่ในออฟฟิศอีก เพราะว่า คนส่วนหลายก็เฮ็ดการอยู่บ้านคือกัน ใกล้สิฮอดแล้ว ฮอดเหตุการณ์ BaoLaoUsa เข้าไปจอดตรงนี้ อืมฮอดบ่อนจอดรถแล้ว อืมบัดนี้ BaoLaoUsa กลับมาฮอดแล้วเนาะบ่อนจอดรถ ก็สิย่างไปจอดรถไว้นี่ก็ย่างไปหาหม้อง ออฟฟิศนะเฮ็ดการ มื้อนี้มาฮอดมันก็สิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีตรงกับ เดือนสองวันที่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> เอาเนาะ มานะอัปเดตให้ ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่าจังได๋เป็นจังไดมาจังไดเนาะ BaoLaoUsa ยังอยู่คือเก่าบ่ยังคือเก่าเนาะยังคือเก่า ยังยังอยู่ดีมีแฮงอยู่คือเก่า แต่ว่าบ่ได้เอา อ่าวิดีโอขึ้นไปใน YouTube ซื่อๆเนาะ เอา พ้อกันใหม่เทื่อหน้า สบายดี